ในส่วนเทคนิคนะคะ ก็เมื่อวานนี้สัญญาณจากเครื่องมือหลาย ๆ ตัวก็แสดงความพร้อมสำหรับการเดินหน้าต่อนะคะ โดยเฉพาะการที่ directional indicator เนี่ยกลับมายืนยันความเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระยะสั้นเนี่ยเราก็มองว่ามีแนวโน้มในทางบวกต่อไปนะคะ ปรับแนวต้านนะคะขึ้นเป็น 1,550 แล้วก็ถัดไปนะคะก็คือ 1,565 นะคะ แนวรับก็ยกขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ เป็น 1535 กับ 1525 จุดตามลำดับนะคะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว KTB นะคะ จะเห็นว่าช่วงประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาราคาค่อยๆ ขยับขึ้นแบบ sideway up นะคะ แล้วก็น่าจะเดินต่อได้ตามแรงซื้อที่ เข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะ แล้วก็เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยแสดงความเป็น bullish อย่างต่อเนื่องนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 22.50 บาท ต้าน 24 แล้วก็ cut loss ที่ 22.30 บาท ถัดมาเป็น TTW นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยยืนอยู่บน EMA 25 มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็ดีดตัวขึ้นปิดที่จุด high ของวันนะคะ ด้วยสัญญาณซื้อจากเครื่องมือ RSI นะคะ ขณะที่เครื่องมือตัวอื่นๆเนี่ยก็แสดงสัญญาณของการฟื้นตัวเช่นเดียวกันนะคะ แนวโน้มก็น่าจะเดินหน้าต่อได้แล้วนะคะ แนวรับอยู่ที่ 11.90 บาท แนวต้าน 12.4 กับ 12.7 นะคะ cut loss ที่ 11.7 ตัวสุดท้ายเป็น STEC นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อวาน volume เพิ่มขึ้นมาหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยปรับขึ้นด้วยสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือที่ทยอยกันให้สัญญาณซื้อตามลำดับนะคะ แนวโน้มก็ทดสอบแนวต้านเดิมนะคะบริเวณ 25 บาท แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นแนวต้านตามกรอบ trend line ก็จะได้ที่ 26 บาทนะคะ รับที่ 24 แล้วก็ cut loss ที่ 23.8 ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ